สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องของ GamexCaster อีกแล้วนะคะ วันนี้คุณแม่จะมาเล่นด่านที่ชื่อว่า Escape the Butcher Shop นะคะ โอเค ก่อนอื่นที่เราจะไปรับชม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์น่ารักน่ารักด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นเกมกันเลยดีกว่านะคะว่าเกมนี้จะสนุกยังไงเนาะ โอเค ไปกันเลย เริ่มต้นนะคะ เราก็อยู่ในห้อง ร้านขายเนื้อนะคะ โอ้ย นั่นมันปีศาจฟักทองนี่นะ ก็เข้าสู่หน้าฮาโลวีนแล้วนะคะ โอเค อันนี้ก็คือจุด checkpoint นะคะ ที่เราจะต้อง โอเค กุญแจอะไรเอ่ย เดี๋ยวขอดูสำรวจรอบร้านก่อนนะคะ อันนี้เป็นพัสดุอะไรก็ไม่รู้เนาะ โอเค เอ๊ะ นั่นมันตุ๊กตาของเรานี่นะ อย่าบอกนะว่าเนื้อแม่น่ะ อย่าบอกนะว่านั่นคือเนื้อแม่ ไม่จริงเถอะ เดี๋ยวเราออกไปได้ไหม ออกไปไม่ได้ด้วย ให้ตายเถอะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเกมกันต่อเลยนะคะ Touch the door with open key โอเค เราต้องไขกุญแจก่อนนะคะ อุ๊ย อะไรอ่ะ อ๋อ ตอนนี้เราก็จะต้องโดดข้ามเนื้อนะคะเด็กๆ โอเค ต้องระมัดระวังนิดนึงเนาะ โอเค ค่อนข้างยากทีเดียวเนาะ โอ้ อันนี้อะไรเอ่ย จุดเซฟนะคะ โอเค อันนี้คือเราต้องไปไหนเนี่ย โอ้ ทางอยู่ทางโน้นนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ต้องซูมเข้าไปเนาะ โอเค เราต้องซูมนะคะ เพราะว่าเราพื้นที่มันแคบนิดนึงเนาะ โอเค เอาใหม่ค่ะ เอ้า โอเค เอาใหม่ ด่านค่อนข้างแคบนะคะ อ๋อ ข้างบนมันก็มีไอ้แหลมๆด้วย ต้องระมัดระวังนิดนึงเนาะ โอเค จะผ่านแล้วอีกนิดเดียว โอเค แล้วทำมาอีก โอ้ เราต้องปีนขึ้นไปข้างบนนะคะ โอ้ มีก้อนน้ำแข็งด้วย โอเค ต้องระมัดระวังนิดนึงเนาะ เราจะไปที่ไหนกันเนี่ย ฮะ อะไรอะ่ะ เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นเอ่ย เรายังไม่ชัวร์ว้าย นาย Butcher มาหาแม่แล้ว โอ้ย ถือมีดเตรียมสับแม่แล้วนะคะ อันนี้ใช่ไหมทางนี้เหรอ อันนี้ save point แล้วนะคะ อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้ห้ามโดนแขนนะ อ๋อ แขนใครก็ไม่รู้ แขนขาใครก็ไม่รู้นะคะ ในร้านเนื้อ ที่นี่น่าจะไม่ปลอดภัยสำหรับคุณแม่แล้วนะคะ เขาเอาเนื้อมนุษย์มาทำเป็นเนื้อขายหรือเปล่าก็ไม่รู้ อันนี้ก็เป็นทางเลือด นะคะ โอเค ฮะ เกิดอะไรขึ้น นายนี่ปีไปแล้ว อยู่ที่นี่ไม่ได้แล้ว เราจะตายกันหมด โอเค เราจะรีบหนีไปแล้ว เฮ้ยน้ำมันเนื้อฉันนี่นะ นาย โธ่นายกลายเป็นไส้กรอกไปแล้วเหรอเนี่ย ฉันขอโทษที่ฉันเดินบนเนื้อนายนะ ไม่เป็นไรรีบหนีไปแล้ว โอเค อ๋อโอ้มีดเยอะจังเลย เราต้องหลบมีดให้ดีๆนะ เพราะว่ามีดเตรียมสับเราตลอดเวลาเลย โอเค อีกนิดเดียวเท่านั้น โอเค น้องแมวน้อยแล้วก็น้องกระต่ายนะคะ มากับแม่ด้วย ก็ค่อนข้างน่ากลัวนะคะ ถ้าตายก็คือตายสามเลยนะคะ ตายหมดเลย <laughs> ตายหมดเลยนะคะ เราอยู่ประชิดเกินไปเนาะ เอ้า ตายเลย <coughs> โอเค เอาใหม่นะคะ โอ้ อีกนิดเดียวเท่านั้นนะคะ ฮะ ใครไม่รู้ตายอ่ะ ใครไม่รู้ตาย โอเค คุณแม่ต้องระมัดระวังดีๆเนาะ มีสับแรงมาก เข้ามาได้เลยครับ โอ้ คุณแม่ save ก่อน โอเค สู้ๆนะ โอเค อันนี้เราอยู่ด่านไหนเนี่ย ห้ามเหยียบ อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ห้ามเหยียบเนื้อมนุษย์นะคะ เพราะว่าเขาอาจจะใส่ยาไว้นะคะ ถ้าเราโดนเราอาจจะสู่ขิตก็ได้เนาะ อ้าวแต่ไปไม่ได้อะไปยังไงอะ เอ๊ะ เราจะไปยังไงอะ อ๋อ ทางนู้นเหรอ ใช่เปล่า เออ อันนี้คืออะไรอะ คนโดนประตูทับตายนะเนี่ย คนโดนประตูทับตาย โอ้นั่นมันทาง เดี๋ยวนะเบคอนมนุษย์ อยู่บน เอ้า เบคอนมนุษย์นะคะอยู่ในนะเอ้า อยู่ในน้ำกรด อันนี้คืออะไรยังไงเนี่ย โอเค ห้ามโดนเหรอ อ๋อ ต้อง ห้ามโดนนะคะ เพราะว่ามันใกล้น้ำเขียวๆมากเลย เอ้า ตายซะแล้ว โอเค เอาใหม่นะ โอ้ยทางนี้น่าง่ายกว่านะคะ ทางนี้ง่ายกว่า เอ้า ตายเลยนะคะ เอาใหม่ เอ้า ยากจังเลยด่านเนี้ย ยากจริงๆฮึบ โดดก่อน เพื่อความชัวร์นะคะ โอเค เซฟเราแล้ว โอเค เราต้องปีนขึ้นไปข้างบนนะคะ ตอนนี้ โอ้ มีแสงเลเซอร์ด้วย อึ๊บ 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 โอ้ ยากจังเลย อ้าว มีคนสะดุดต่อหน้าต่อตาแม่เลยนะคะ เราดึงแล้วยังไงต่อ เอ๊ะ ดึงแล้วยังไงต่อคะ อ๋อ ประตูเปิดแล้วนะคะ อ๋อ เราดึงสายไฟขาดทิ้งนะคะ ประตูก็เลยน่าจะใช้ได้เนาะ ประตูเปิดแล้วนะคะ เราต้องกลับไปจุดเดิม แต่เราจะกลับไปง่ายที่สุด ก็คือสู่ขีดไปเลย เป็นการวาร์ปไปเลยนะคะ โอเค ประตูเปิดแล้ว อันนี้คืออะไรอ่ะ ยังไงเอ่ย ไม่มีจุดเซฟให้แม่ด้วยนะเนี่ย เอ้า มีคนโดนหั่นลงมาด้วยอ่ะ อุ้ย มีเนื้อมนุษย์หล่นลงมาด้วย โอเค อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้มัน นั่นมันโรงวัวนี่นะ โรงวัว เอาเราต้องลงไปเหรอ โอเค เราจะต้องข้ามถังแก๊สนะคะ เพื่อข้ามน้ำเขียวๆไปเนาะ ทำไมน้องวัว ฮะ น้องวัว ทำไมมีหัวมนุษย์อยู่ตรงนั้นด้วย เกิดอะไรขึ้น น้องวัว น้องวัวมีหัวมนุษย์ด้วย น่ากลัวอยู่นะคะ อึ๊บ อึ๊บ โอเค นิดเดียว อ๋อ เราผ่านแล้ว ว้ายว้ายว้าย เกือบตก เกือบตก โอเค อ่ะ อีกแล้วท่านี้เหรอ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เราต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าทางแคบมาก และเป็นสนิมด้วยเนาะ เราไม่รู้ว่าเราจะตายไหม ค่อยๆไปนะคะ ตั้งสติ โอเค ค่อยๆกระดึ๊บ โอเค ผ่านแล้วนะคะ โอ้โห นี่มันห้องฆ่าคนชัดๆเลย อ้าว ประตู เอ๊ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ ใครอ่ะ ฮะ นั่นมัน <laughs> เจอกันอีกแล้วนะ อ้าย ช่วยด้วย จะหาทางออกยังไงเนี่ย อันนี้คืออะไรอ่ะ อ้าว มันง่ายดายซะขนาดนี้เลยเหรอ อยากเล่นด้วยเข้ามาได้เลยค่ะ อ่ะ มันได้ง่ายดายขนาดนี้เลยเหรอ อันนี้เราเซฟแล้วนะคะ อันนี้คืออะไรอ่ะ อ้าว คุณแม่เล่นด่านอะไรอยู่ เล่นด่าน The Butcher Shop ค่ะ โอเค เราต้องห้ามชนอันนี้เนาะ เดี๋ยวมันจะตามเรามาไหม อ๋อ มัน อ้าว แกไม่มีทางหนีรอดหรอกนะ จากโรงงานของฉัน คุณแม่สู่ขิตแล้วนะคะ โดนฆ่าแบบไม่รู้ตัว โอเค เราต้องเร่งสปีดแล้วล่ะ แกไม่มีทางหนีรอดหรอกนะ <laughs> ไม่ ช่วยด้วย ช่วยแม่ด้วยลูก ช่วยด้วย มันไล่แม่มาแล้วเด็กๆ โอ้ รอดแล้วเรา เอ๊ะ อันนี้เราต้องไปไหนอ่ะ เราต้องขึ้นรถเหรอ อ๋อ เราออกมาจากโรงงานแล้วนะคะ เด็กๆ เราออกมาจากโรงงาน butcher แล้วนะคะ เนื้อมนุษย์เนาะ butcher ขึ้นรถดีกว่า รถออกแล้วนะคะ เรากำลังจะไปไหนกัน เฮ้ย เหนื่อยมากเลย แต่คุณแม่ขยับไม่ได้ด้วยนะคะ เราจะไปไหนกันเอ่ย ว้าว ในที่สุดเราก็ออกมาจากโรงงานหั่นเนื้ออย่างปลอดภัยนะคะ โอเค เราได้ทำการเซฟเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ขอปิดก่อน โอเค เราก็ได้ออกมาจากที่ The Butcher Shop สำเร็จแล้วนะคะ โอเคงั้นคุณแม่ขอปิดคลิปเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้คุณแม่ด้วยนะ แล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวคุณแม่จะเล่นเกมอะไรต่อไป อย่าลืมติดตามในโอมเล็ตนะคะอ๋ออย่าลืมกดถูกใจเพจ Facebook GamexCaster ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ